ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
ผมอยากจะคุยอยากจะเล่าจนคุณผู้ฟังฟังแล้วได้เห็นภาพ ฟังแล้ว เหมือนได้กลิ่นไปด้วย ฟังแล้วเหมือนได้รับรสชาติอะไรต่างๆไปด้วยนะครับ ส่วนเรื่องได้ยินนะไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เพราะว่า เสียงโดยมาตรฐานเราฟังแล้วเราก็ได้ยิน กฎข้อที่หนึ่งของความสุข ขับรถเมล์ ต้องการเดินทางไปปราสาทโบราณ ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานที่ทรงคุณค่าของยุโรปตอนกลาง ซึ่งชื่อว่าเดวินแคสเซิลอยู่ในเมืองเดวินเนี่ย นั่งรถเมล์สาย 29 จากโมส SNP แต่ก็นั่งไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณ 18 สถานี 18 ป้าย ค่ารถก็ตกคนละประมาณ ไปกลับก็คนละประมาณ 80 บาทนะครับ นั่งรถเมล์ ในเมืองบราติสลาวาถ้าไม่เข้าตัว downtown นะ เหมือนนั่งรถ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ คือสองข้างทางจะเหมือนเป็นป่าครับ แม้ว่าจะมีบ้านเรือนอยู่ มีเมืองเล็กๆอยู่ มีร้านค้าอยู่ แต่มันซุกซ่อนอยู่ใน มีลำคลอง มีแม่น้ำเล็กๆขนาบไปนะ มีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก และถนนแทบทุกสายก็จะมีช่องทางที่เขาปลูกหญ้าปลูกดอกไม้เอาไว้ตลอดเส้นทางเลย ไอ้ผมมาชอบขึ้นเขาใหญ่ มาบราติสลาวานี่เหมือนอยู่เขาใหญ่เลย เพียงแต่ว่ามีเมืองอยู่ด้วย เมืองกับป่าอยู่ด้วยกันครับเมืองบราติสลาวา นั่งรถเมล์มันก็มี หลายบรรยากาศหลายอารมณ์ ขึ้นอยู่กับว่ารถเมล์สายไหน วิ่ง ที่ไหนไปที่ไหน แล้วก็ บนรถเมล์คนว่างคนแน่น เรารีบเราไม่รีบ โอ้มันมีหลายอารมณ์หลายบรรยากาศที่เราจะต้องเจอ ผมนั้นมันเจอมาสารพัดรูปแบบครับ ตอนเรียนหนังสือนี่ผม นั่งรถเมล์ไกลมาก ผมต้องนั่งจากต้นสายไม่ใช่ต้นสาย ต้นสายนะเขาอยู่รังสิตครับรถเมล์สาย 14 จากรังสิตกว่าจะมาถึงป้ายรถเมล์ที่ผมขึ้นคือแถวดอนเมือง นะครับ แถวกม.25แถวกม.25 เบียดแล้วอะครับแล้วผมก็จะต้องยืนอัดเบียดไปแบบนั้น อีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงกว่าจะถึง3ย่านเวลาจะไปมหาวิทยาลัยเนี่ย ผมเคยเป็นลม ภายในรถเมล์สักในชีวิตนะครั้งหรือ2ครั้งด้วยซ้ำเป็นลมลงไปเลยอ่ะก็มีคนก็ช่วย ลุกให้นั่งแล้วก็หายาดมยาหม่องอะไรให้ คือสาเหตุอาจจะเกิดจากว่าคืนนั้นทั้งคืนผมไม่ได้นอนนะ เราก็ต้องออกจากบ้านมาแต่เช้าเลย ไม่เหมือนกับแบบ มาท่องเที่ยวใช่ไหมครับ เจอรถเมล์โล่งๆนั่งสบาย วิวทิวทัศน์สวยงามเหมือนอย่างที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ผมนั่งรถเมล์สาย 29 อันนี้ 29 ที่กรุงบราติสลาวาประเทศสโลวักนะครับ ไม่ใช่สาย 29 ที่วิ่งระหว่างรังสิตหัวลำโพง <laughs> ผมยังนึกถึงผมยังจำได้เลย ผมเคยนั่งสาย 29 ครับ แล้ว คนลงรถเมล์เขาก็กดกระดิ่งเพื่อจะขอลงป้ายหน้า แล้วปรากฏว่าพอรถเมล์จอดเบรกเอียกจอดปั๊บเขาก็ไม่ลงเขาบอกกดผิด คนขับบ่นเลยเว้ยบอกเนี่ย ค่าผ้าเบรกสึกไป3 บาทแล้ว ค่ารถเมล์50 สตางค์เอง คนขับรถเมล์มี หลายรูปแบบมากเลยซึ่งวันนี้ผมจะเล่าให้คุณฟังถึงเรื่องคนขับรถเมล์ซึ่งมีหลายรูปแบบ อย่างคนขับรถเมล์ที่บราติสลาวา ต้องมองภาพกันว่าอันนี้เป็นยุโรปกลาง ยุโรปไปทางตะวันออก เคยเป็นสังคมนิยมมานานสภาพเศรษฐกิจก็ไม่ได้เติบโตอะไรมากนักแต่คุณภาพชีวิตก็โอเค แต่บุคลิกลักษณะของคนขับรถเมล์คันที่ผมนั่ง อีกคันหนึ่งเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้นั่งผมมานั่งรอที่ป้าย มันเป็นรถเมล์ไฟฟ้าครับแล้วมันเป็นรถพ่วงด้วยมีสองตู้โดยสารและพ่วงกันเอาไว้ แล้วบนหลังคามันก็จะมีอุปกรณ์เป็นก้านยาวขึ้นไปแตะสายไฟซึ่งเขาขึงเอาไว้ข้างบน เขาขึงไว้ทั้งเมืองนะครับรถเมล์ไฟฟ้าก็จะวิ่งไปตาม รางซึ่งขึงเอาไว้ด้านบนนะเป็นรางสายไฟเพื่อจะมีพลังงานไฟฟ้าเนี่ยซึ่งมันก็น่าจะขับยากนะเพราะมันยาวแล้วยังพ่วงอีกต่างหาก แล้ว ระหว่างที่ผมนั่งรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายปลายทาง มันเป็นทางที่จะขึ้นไปสถานี เสาส่งสัญญาณสถานีโทรทัศน์ชื่อว่าคัมมาซิก ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดในเมืองบราติสลาวา บนนั้นมีร้านอาหารไปนั่งกินอาหารนั่งชมวิวแบบ360องศาของเมืองบราติสลาวาได้เนี่ย ขากลับผมก็ต้องมารอรถเมล์สายเนี่ย ระหว่างนั่งรออยู่ก็เห็นรถเมล์สาย 29เนี่ยกำลังตีโค้งเข้าสถานี แล้วมันมีรถเก๋งอีกคันหนึ่ง จอดอยู่หรือขับอยู่ด้วยผมก็ไม่แน่ใจมาเห็นอีกทีตอนที่มันเบียดกันแล้วครับเสียงดังโครมใหญ่เลย คือคุณก็ต้องนึกกันนะ ว่าบุคลิกของคนมันต่างกันครับ คนที่นี่เขาแบบดูเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจอะเวลาจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราคนไทยไง นึกถึงคำว่าไทยมุงได้เลยอะ ผมมาพรวดพลาดเลย แต่ว่าไม่กล้าวิ่งไปดูนะเพราะมันดูแบบแปลกตา ก็เลยวิ่งไม่ใช่วิ่งขยับตัวมาอีกมุมหนึ่งที่สามารถจะมองเห็น คือผมอยากเห็นไงว่า เวลามีอุบัติเหตุ อย่างเราอยู่ในบ้านเราที่กรุงเทพเนี่ยเวลามีอุบัติเหตุกลางถนนใช่ไหมครับ จะรถเฉี่ยวชนรถเบียดกันอะไรกันเนี่ย มันจะจอดกลางถนนเลยใช่ไหมรอประกันรอตำรวจมาฉีดสเปรย์ฉีดสี กว่าจะย้ายออกจากพื้นที่ได้ก็รถติดกันยาวเหยียดเลย อันนั้นกลางกรุงเทพมหานคร แต่ที่ปลายสายของ รถเมล์สาย29บราติสลาวานี้มันแบบ เป็นคล้ายๆชนบทแล้วอะเงียบๆไม่ค่อยมีผู้คนอะไรมากนักรถลาไม่เยอะ รถก็ไม่น่าจะติดอะแต่มันก็ต้องติดเพราะอะไร เพราะพอไอ้รถเมล์ไฟฟ้าสายนี้มันเบียดกับรถเก๋งปั๊บ รถเมล์คันต่อมาก็จะไปไม่ได้ เพราะใช้สายไฟฟ้าชุดเดียวกันซึ่งอยู่บนฟ้า ที่ขึงไปด้านบนน่ะมันก็ต้องมาจอดรอ ผมก็ดูซิเขาจะทำอะไรกันยังไง เฮ้ย บรรยากาศคล้ายกรุงเทพเหมือนกันว่ะมีเถียงกัน คนขับก็ลงมา คนขับรถเมล์นะครับ ก็ลงมาหัวเสีย ไอ้คนขับรถเก๋งมากับเมียก็ลงมาหัวเสียกันทั้งคู่ ก็แบบเริ่มทุ่มเถียงกัน ต่างฝ่ายต่างหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูป รถของทั้งสองฝ่ายที่เบียดกันอยู่เนี่ย เอ้ยเหมือนบ้านเราเหมือนกันว่ะ คราวนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการรอคอย ผมมันซวยดิ เพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้วช่วงเย็นนะครับ รู้สึกผมจะอัดเสียงเอาไว้ด้วยมั้งผมเล่าเรื่องอันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฟังเสียงผมเล่าเรื่องดีกว่า เล่าเรื่องจากที่เหตุการณ์เลย ที่ป้ายรถเมล์สาย 29 สุดสาย ตรงทางขึ้นสถานี เสาส่งสถานีโทรทัศน์เมืองบราติสลาวาที่บนเขาชื่อว่าคามาซิกันนะครับ ฟังคลิปนี้ต่อ หลังจากที่เราลงมาจาก อะไรนะคัมซิก Television Tower กินอาหารกันในภัตตาคารที่หมุนรอบ 360 องศาเห็นวิวทิวทัศน์ เห็นเมืองบราติสลาวานะครับ เราก็ต้องเดินกลับ เดินตัดผ่านกลางป่าประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ลงมาที่สถานีรถเมล์ปลายทาง เราเนี่ยรอเบอร์ 211 อยู่ที่สถานีสุดท้ายคือสถานีนาอองอัสตาฟนะครับ ตอนรถสาย 211 มาถึง เขาดันเกิดอุบัติเหตุชนกับรถเก๋งคันหนึ่ง แล้วรถเมล์คันนั้นเป็นรถเมล์แบบไฟฟ้า ต้องมีอุปกรณ์เชื่อมสายไฟ ที่อยู่ ที่เขาขึงอยู่กลางถนนแต่ว่าขึงอยู่ เหนือรถขึ้นไปบนที่สูงครับ ก็เหมือนรถไฟต้องมีรางนะครับ แต่ว่ารางอยู่บนข้างบนเป็นรางไฟฟ้าอย่างเงี้ย พอคันนี้มีอุบัติเหตุปั๊บคันต่อมาก็ต้องมาต่อคิวกันไปกันไม่ได้ เรายังงงว่าจะทำยังไงดี ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำคือเขาก็เรียกประกันพอประกันมาถ่ายรูปเสร็จปั๊บ ไอ้คันที่มีปัญหาก็ต้องเลื่อนมาข้างหน้า แล้วเขามีระบบดึงก้านที่สำหรับแตะกับสายไฟดึงก้านลงมาเข้าที่ล็อกมัน แล้วก็จอดเข้าข้างทาง รถขบวนอื่นรถคันอื่นก็สามารถ ใช้สายไฟที่เป็นรางเนี่ยเดินทางต่อไปได้ แต่ของผมเนี่ยสิครับต้องรอคันต่อไปอีกเป็นครึ่งชั่วโมงอะ แล้วเหลืออีกคันสุดท้ายก็จะหมดเวลาแล้วด้วย แล้วนี่เป็นบราติสลาวาเราก็ไม่เคยมามาก่อน ก็ รู้สึกกังวลเหมือนกันว่าจะกลับโรงแรมเป็นยังไงวะเนี่ย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ขำดี ผมก็ปวดต้องฉี่แล้วมาต่างบ้านต่างเมืองยุโรปเนี่ยมันไม่ใช่ฉี่กันข้างทางง่ายๆ ผมก็เดินไปหา ป้อมแห่งหนึ่งซึ่งมันเป็นคล้ายๆทางเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็ไปถามเขา toilet เขาก็ทำเป็นคนแก่ๆแล้วก็ทำหน้างง ผมก็บอก bathroom เขาก็ทำหน้างง ผมเลยต้องทำท่าถ่างขายืนฉี่ก็โอ้แล้วก็ฉี่เข้าไปในป้อม เข้ามาฉี่ในนี้ได้เลย ระหว่างผมฉี่อยู่เขาคุยกับเพื่อน bathroom bathroom ประมาณล้อเลียนว่าเอ๊ะผมพูดถึงห้องน้ำ ด้วยภาษาว่า bathroom <laughs> แค่นี้แหละครับที่จะเล่าให้ฟัง <laughs> ผมยังจำภาพได้อยู่เลยคุณผู้ฟัง จำภาพที่แบบผมปวดฉี่มากอะแล้ว เดินหาห้องน้ำใช่ไหมแล้วไปเจอป้อมยามอะแล้วแบบคนที่นั่งในป้อมนะคนหนึ่งร่างยักษ์เลยอ้วน นึกเคยดูหนัง Star Wars ไหม ไอ้ อะไรวะที่ตัว นิดมันชื่อตัวอะไรนะไอ้ตัวใหญ่ๆที่นั่ง ฮัตเดจับบาฮัตเดจับบา ที่แบบ ขับเคลื่อนตัวไปไหนไม่ได้เพราะตัวมันใหญ่มากครับนั่นแหละร่างกายแบบนั้นเลยกับอีกคนหนึ่งผอมๆแก่ๆนะเราอย่างที่เล่าไปแล้วแหละ <laughs> ผมต้องไปทำท่าแบบเอานิ้ว ทำเหมือนตัวเองเป็นแบบไอ้จูอะแล้วก็อย่างเงี้ย <laughs> ก็ถึงเข้าใจ <laughs> สนุกดี ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาคุยเรื่องรถเมล์ด้วยประเด็นอื่นอีกด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องรถเมล์ที่บอบอติงตองที่ผมเล่าให้คุณฟังไปจากการเดินทางมาประเทศสโลวักนะครับ แต่ต้องขอเป็นเบรกหน้า หลังจากตรงนี้ฟังเพลงของ Milestone ก่อน1เพลง
อยากจะฝากความรู้สึก และคิดถึง พร้อมด้วยความห่วงใย ให้มันไปกับสายลมหนาว สายลมเย็นจะเป็นเพื่อนช่วยปลอบใจ ไปจนหน้าความเหงา ให้มันไปกับสายลมหนาว วอน สายลมช่วยจำจดไว้ เมื่อยามเมื่อเธอไม่มีใคร ขอลมช่วยผ่านมาบอกฉัน อยากจะบอกให้รู้ อยากจะบอกให้รู้ ว่ายังห่วงใยรักเธออยู่ไม่คลายจะรักฉันสักนิดจะได้ไหม จะทนต่อไปได้นานสักเท่าไหร จะเก็บความรู้สึกคงไม่ไหว อยากจะเก็บความรู้สึก ที่ดีไว้ พร้อมให้เธอจากใจ ให้มันไปกับสายลมหนาว ใจดีๆที่มีให้ อยากให้เธอ หวังให้เธอเก็บไว้ ให้มันไปกับสายลมหนาว วอน สายลมช่วยจำจดไว้ เมื่อยามเมื่อเธอไม่มีใคร ขอลมช่วยผ่านมาบอกฉัน อยากจะบอกให้รู้ อยากจะบอกให้รู้ ว่ายังห่วงใยรักเธอ
อยู่ไม่คลายจะรักฉันสักนิดจะได้ไหม จะทนต่อไปได้นานสักเท่าไหร จะเก็บความรู้สึกทนไม่ไหว อยากจะบอกให้รู้ อยากจะบอกให้รู้ ว่ายังห่วงใยรักเธออยู่ไม่คลายจะรักฉันสักนิดจะได้ไหม จะทนต่อไปได้นานสักเท่าไหร่
โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง ไม่แบ่งเป็นสองเพ่งมองดูแม่น้ำ
ผมคุยเรื่องรถเมล์คุยเรื่องคนขับรถเมล์ คุณว่ามันเป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตเราไหม ถ้าเราอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน คนขับรถเมล์อาจจะไม่มีความหมายอะไรกับเรานะครับ นายกรัฐมนตรีน่าจะมีความหมายกับเรามากกว่า นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ผู้บริหารประเทศ ถ้าพวกเขาเป็นคนเก่ง มีความรู้มีความสามารถมีวิสัยทัศน์ มองการไกลนะครับ เก่งอย่างเดียวไม่ได้ด้วย ต้องนิสัยดี มีเมตตา ถ้ามีอารมณ์ขันด้วยได้ยิ่งดีเลย ต้องอารมณ์เย็นใจดีนะครับเพราะว่าคนเหล่านี้มีผลต่อนโยบาย ที่จะนำคุณภาพชีวิตที่ดีมาสู่พวกเรามาสู่ประชาชน แต่ว่าบางทีผมก็รู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนไกลตัว เราไม่มีโอกาสได้สัมผัสพวกเขาเราก็ไกลตัวเรามาก ที่ใกล้ตัวเรากว่าอย่างครูบาอาจารย์เนี่ยครับคุณผู้ฟัง ถ้าคุณครูเป็นคนเก่ง มีความรู้มีความสามารถ แต่ต้องนิสัยดีด้วยนะคุณครูเนี่ยต้องนิสัยดีมีเมตตา และถ้ามีอารมณ์ขันด้วย คุณนึกออกไหมเวลาคุณเรียนหนังสือถ้าเจอคุณครูที่ตลกตลกมันอยากเข้าห้องเรียนนะครับ อันนี้มีผลกับตัวเรา มีผลกับบุตรหลานของเราโดยตรงเลยใกล้ตัวเราเข้ามาแล้วมากกว่าพวกนักการเมืองคนทำนโยบายใช่ไหมครูบาอาจารย์เนี่ยใกล้ตัวเรามาก มีผลต่อคุณภาพชีวิตในอนาคตของบุตรหลานเราและมันก็มีผลกับตัวเราด้วยเพราะเราเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหม แต่ ถ้าคุณกำลังจะเดินทางด้วยรถเมล์สาธารณะล่ะ คนขับรถเมล์ น่าจะมีความสำคัญต่อชีวิตคุณแล้วล่ะ ถ้าคุณได้คนขับรถเมล์คุณเจอคนขับรถเมล์ที่แบบ เป็นคนขับรถเก่ง นะ ถ้าขับไม่เก่งเดี๋ยวก็เบียดกับชาวบ้านเขา ขับไม่เก่งเดี๋ยวก็มีอุบัติเหตุ แต่ถ้าคุณได้คนขับรถที่เก่ง นิสัยดี นะครับ มีเมตตา แล้วยิ่งจะมีอารมณ์ขันด้วยนะ มันมีผลโดยตรงกับชีวิต ของคุณและของผมที่กำลังจะขึ้นรถเมล์คันนั้นๆผมเห็นคนขับรถเมล์มาก็หลากหลายรูปแบบผมเคยทำรายการสามัญชนคนไทยอะ เล่าเรื่องชีวิตของคนขับรถเมล์กับกระเป๋ารถเมล์ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะ เห็นมาเยอะครับ คนขับเนี่ยถ้าเป็นคนขับผู้ชายนะ และกระเป๋าเป็นผู้หญิงนะ รถคันนั้นมักจะแบบ เป็นผัวเมียกันนะคนขับเป็นผัว กระเป๋าเขาเรียกกระปีใช่ไหมกระปีเป็นภรรยามันก็ทำงานร่วมกันน่าจะดีเหมือนกันอยู่นะยกเว้นวันไหนที่ทะเลาะกันมานี่ <laughs> นึกภาพไม่ออกว่าผู้โดยสารจะเป็นยังไง คนขับรถเมล์บางคนไว้ให้คุณผู้ฟัง รถเมล์ในเมืองไทยยังเป็นเกียร์กระปุกอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เกียร์อัตโนมัตินะ ที่คันเกียร์เนี่ยมันจะมีปลอกของมันอยู่ จะบอกให้คนขับรถเมล์หลายๆคนเนี่ย ปลอกของเกียร์เนี่ย มันเป็นแป๊บเหล็กครับ นั่นแหละคืออาวุธประจำตัวเขาเลยนะ ทำไมคนขับรถเมล์ในเมืองไทยต้องมีอาวุธสำรองแบบนี้ด้วยเพราะว่าจะพกมีดพกอะไรจริงๆมันก็ ผิดกฎหมายใช่ไหมเขาก็ดัดแปลงคันเกียร์เนี่ยให้เป็นอาวุธให้ได้ เพราะว่า ชีวิตคนขับรถเมล์ในกรุงเทพเนี่ย มีอันตรายอยู่รอบตัวนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ารถเมล์สายนั้นจะต้องผ่าน โรงเรียนอาชีวะ ช่างกล ที่ดุๆทั้งหลายครับ คนขับรถเมล์คนหนึ่งเคยบอกผมว่าผมละเสียวๆพี่มาโนช เวลาผ่านช่วงไอ้โรงเรียนเหล่านี้นะ บางทีผมต้องแบบภาวนาสวดมนต์อะขออย่าให้มันตีกันเลยบางทีมันตีกันบ่อยมาก และพอเวลามันตีกันเนี่ยรถเมล์กลายเป็นเป้าหมาย เพราะว่าอะไร รถเมล์สาธารณะมันก็คือ ที่สำหรับเด็กๆนักเรียนอาชีวะเขาใช้บริการกันใช่ไหม ไอ้โรงเรียนที่เป็นศัตรูกัน ขึ้นรถเมล์ผ่านมาเนี่ยเอาแล้วมันมาดักหน้าดักหลังคนขับบอกผมต้องตัดสินใจจะเอายังไงดี จะ ตีวงห่างแล้วชิ่งหนีป้ายนี้ไปเลยมันก็วิ่งไล่ขับมาคุณผู้ฟัง นอกจากวิ่งไล่ขับยังไม่พอมันขว้างมันปา ถ้ามันโดดขึ้นมาทันนะ แล้วคุณก็รู้อยู่ว่าเวลาเด็กนักเรียนเหล่านี้ตีกันบางทีมันมีอาวุธร้ายแรงพกปืนนะครับพกมีดนะครับ ผมเคยมีญาติ สนิทคนหนึ่งเลย อยู่ที่ ซอย โรงเรียนสตรีนนท์นะครับ โดนลูกหลงตาย เฉยเลยคุณผู้ฟังโดนลูกหลงอ่ะ นั่งรถเมล์ไปโรงเรียนตามปกติแล้วเจอลูกหลงของเด็กนักเรียนตีกันแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น มัน มีผลโดยตรงกับชีวิตเราไหมครับ มีผลโดยตรงกับชีวิตเราจริงๆเลย มีผลโดยตรงกับบุตรหลานของเราโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นถ้าได้คนขับรถเมล์เก่งๆที่รู้ว่าจะตีโค้งตีวงหนี เหตุการณ์ดุร้ายเหล่านี้ได้ความขัดแย้งเหล่านี้ได้ความรุนแรงเหล่านี้ได้ ก็ถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดีของเราหรือของบุตรหลานเราไปนะ คุณสังเกตไหมคนขับรถเมล์ในบ้านเรานอกจากจะต้องมีอาวุธคู่กายแบบนี้แล้ว เสื้อเขาเนี่ย คอปกเสื้อเนี่ย เขามักจะมีผ้าเช็ดหน้าพับแล้วก็ห่อคอปกเสื้อไว้แล้วก็มีคลิป เหล็กหนีบเอาไว้ มันสะท้อนว่ากรุงเทพมันร้อนมากเลย เหงื่อไหลใครย้อยอะ แล้วเวลาซักเสื้อผ้านะส่วนไหนที่จะสกปรกซักยากที่สุดก็ตรงคอปกเสื้อเนี่ยเพราะฉะนั้นคนขับรถเมล์ผมไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่านะ ไม่นับรถเมล์แอร์นะรถเมล์แอร์ก็ติดแอร์แต่รถเมล์ เบนซ์2ประตู20หน้าต่างที่ยังไม่ติดแอร์ที่เบียดกันแบบ เป็นปลากระป๋องอ่ะก็ยังคงอยู่ในสภาพนี้อยู่ดีแหละ ในขณะเดียวกัน ในบางประเทศที่คุณภาพชีวิตมันดีมากๆแล้วเนี่ยซึ่ง การที่คุณภาพชีวิตมันดีได้เนี่ย สำคัญเลยครับที่พูดไปตอนต้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีผู้บริหารประเทศที่เขาจะเป็นคน ร่างนโยบายกำหนดนโยบายแล้วก็ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยเกี่ยวกันจนได้แหละแต่ว่ากว่าจะมาถึงตัวเราเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาหน่อยไงแต่ยังไงมันก็เกี่ยว ผมเคยเจอคนขับรถเมล์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คุณรู้ไหมเงินเดือนเขาเดือนละเท่าไหร่ เดือนละ 200,000 บาท คนขับรถเมล์เงินเดือนเดือนละ 200,000 บาท แล้วมีเวลาพักชัดเจน อย่างเขาอยู่ที่ป้ายของเขาเนี่ยผมเคยเห็นเขาจอด ดื่มกาแฟ หอมกลุ่น เดินพักผ่อนหย่อนใจ เสื้อผ้าอาภรณ์ดูสะอาดสะอ้าน ดูคุณภาพชีวิตคนขับรถเมล์เขาดีดี พอคุณภาพชีวิตคนขับรถเมล์ดีเขาก็เลยพลอยขับรถอย่างดีไปด้วย พอขับรถดี มันก็เลยส่งผลมาถึงผู้โดยสารอย่างเรา ก็มีความสุขมีความสบายมีความปลอดภัยไปด้วย อันนี้มันไม่ได้เป็นประเด็นของคนขับรถเมล์อย่างเดียวแล้ว มันเป็นประเด็นที่เชื่อมโยงมาถึงนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีผู้บริหารประเทศที่จะทำให้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่จะทำให้ รถยนต์สาธารณะที่จะรองรับผู้คนเนี่ย มันน่าใช้มันปลอดภัยแล้วมันจะแก้ปัญหาการจราจรติดขัดได้เพราะว่าถ้ามันน่าใช้ในราคาที่เราเข้าถึงได้ ใครจะไปเดือดร้อน หาซื้อรถเก๋ง ใช่ไหมครับต้องมานั่งผ่อน แต่ทุกวันนี้มันต้องเป็นแบบนั้นก็เพราะว่า พอขึ้นรถสาธารณะแล้วมันเจ็บปวดนะคุณผู้ฟัง ที่ผมอยากเล่าให้ฟังคือ คนขับรถเมล์ สาย150ในเมืองซาลซ์บูร์กไปเมืองฟลุสอัมซี อันนี้ผมข้ามประเทศนะ ข้ามประเทศมายังประเทศออสเตรีย จริงๆสโลวักกับออสเตรียเป็นประเทศที่ติดกันครับ นั่งรถจากเมืองหลวงของประเทศออสเตรียคือเวียนนาไปเมืองหลวงของประเทศสโลวักคือบราติสลาวาเนี่ย นั่งรถไฟนะชั่วโมงเดียวถึงเลยครับ ไว้จะมาเล่าให้ฟังอีก แต่วันนี้มัน มาที่เรื่องของกฎข้อที่หนึ่งของความสุข ที่ผูกกับคนขับรถเมล์ แต่เวลาผมไม่พอซะแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องของคนขับรถเมล์สาย150ซาลซ์บูร์กเมืองฟลุชอัมซี ซึ่งน่ารักมาก นั่งแล้วมีความสุขมากเลย ไม่ได้เกิดจากความสะดวกสบายของรถยนต์เลยนะครับแต่มันเกิดจากคนขับคนนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร แต่ผมไม่ตายไปซะก่อนผมจะมาเล่าให้ฟังติดตามได้ครับทั้งทาง FM 96.5 คลื่นความคิดอสมท และที่ช่อง YouTube ช่องมาโนช พุฒตาล Official
ดวงดาวที่อยู่ใกล้ฝั่งยังส่องฉาย ดวงใจที่มันมืดมนลอยวนก้นหาย อยู่ไหนใครรู้บ้างใครสร้างความหมาย สอหาคิดเอาบางยิ่งสร้างยิ่งหาย มันท้อและล้าเหนื่อยมืดจุดหมาย คือทางแห่งใด ในใจสักสาย วิ่งหาในโลกกว้างโลกกว้างความหมายโอ้ยโอ้ เดียวดาย หาคิดเอาบ้างยิ่งสร้างยิ่งหายไม่เจอไม่รู้นะ ก็คิดว่าคงจะได้เจอได้พบเจอเจอกับคำตอบกับคำตอบที่ต้องการเจอต้องการเจอเจอกับคำตอบที่รอคอยแต่ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่อีกเท่าไหร่ที่จะได้เจอ ได้พบเจอ แต่ก็ยังไม่มีคำตอบไม่เห็นทางออกที่ต้องการเจอต้องการเจอที่เราค้นหาและพร่ำเพ้อว่าจะทำให้เราเข้าใจแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอยู่แห่งไหนอยู่ไกลที่ใดหนใดไม่เข้าใจหาไม่เจอ ก็คิดว่าคงจะได้เจอได้พบเจอเจอกับคำตอบกับคำตอบที่ต้องการเจอต้องการเจอเจอกับคำตอบที่รอคอยแต่ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ จะอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะเจอ